เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมปกรณ์วุฒิ อุดมพิพัฒน์สกุลผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับ วันนี้ผมขออภิปรายเป็นคนสุดท้ายในญัตตินี้นะครับแล้วก็ ดีใจมากๆนะครับที่วันหนึ่งผมก็ได้มาพูดเรื่องนี้ในสภาสักทีนะครับผมขอพูดในฐานะคนที่ มีโอกาสได้ทำงานในสถานบันเทิงมาไม่ต่ำกว่า16ปีนะครับใน16ปีนั้นก่อนที่ผมจะมายืนอยู่ในสภาแห่งนี้ผมมีโอกาสได้ทำงานเป็นนักดนตรีประจำในสถานบันเทิงไม่ต่ำกว่า50แห่ง ทั้งในกรุงเทพและปริมณฑล ได้เดินทางไปแสดงดนตรีในสถานบันเทิงต่างๆทั่วประเทศมาแล้วทุกภูมิภาค เหตุการณ์ที่ผมเจอเป็นประจำนะครับในช่วงที่ผมทำงานอยู่ในสถานบันเทิงก็คือ เล่นดนตรีอยู่ดีๆครับ ไฟก็เปิดครับเจ้าหน้าที่เดินเข้ามาตรวจ ใช้เวลาสักพักหนึ่งแล้วก็กลับออกไปโดยที่ในร้านนั้นไม่ได้มีการกระทำอะไรที่ผิดกฎหมายเลย อีกสักอาทิตย์หนึ่งกลับมาใหม่ครับวนไปวนมาซ้ำๆแบบนี้แหละครับ ในบางช่วงร้านที่ผมเล่นรอบดึก เลิกหลังเที่ยงคืนอยู่ดีๆผมก็โดนยกเลิกครับและทางร้านก็บอกว่าช่วงนี้ร้านต้องปิด 5 ทุ่มนะ บางร้านที่อยู่ๆทุกสักประมาณ 5 ทุ่มกว่าๆก็จะมีรถตำรวจมาจอดอยู่หน้าร้านครับไม่ทำอะไรครับไม่ได้เดินลงมาด้วยจอดเฉยๆจอดอยู่จนกระทั่ง ลูกค้าเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยนะครับก็เช็คบิลแล้วก็กลับบ้านไปนะครับ เวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ผมก็มักจะไปถามเจ้าของร้านครับว่าเฮ้ยพี่เกิดอะไรขึ้นนะครับทุกร้านก็ตอบคล้ายๆกันครับว่าอ๋อพอดี คุยกันไม่ลงตัวนิดหน่อย ผมคงไม่ต้องบอกนะครับว่าคุยอะไรกันไม่ลงตัว ปัญหาส่วยหรือการเรียกรับผลประโยชน์จากสถานบันเทิง ผมว่าเราบางคนนะอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่ไม่สุจริตเป็นเรื่องของคนส่วนน้อยเป็นเรื่องของคนไม่ดีไม่กี่คน เราไม่ต้องสังคายนามันก็ได้มีปัญหาอะไรก็แก้มันเป็นเรื่องๆไป แต่ผมมองต่างจากนั้นครับท่านประธาน ในฐานะผู้แทนราษฎรที่ได้รับมอบอำนาจนิติบัญญัติมาจากประชาชนผมคิดว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่ากฎหมายมันไม่รัดกุมมันไม่ทันยุคสมัยและเปิดทางให้เจ้าหน้าที่เนี่ยทำการทุจริตได้ ผมจึงเห็นด้วยที่จะตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อมาศึกษาเป็นรายประเด็นที่เราจะควรจะต้องมาแก้ไขกันใน3ประเด็นหลักดังนี้ครับประเด็นแรกก็คือ ประเภทสถานบริการที่อยู่ในมาตรา3ของพรบสถานบริการนะครับผมถามจริงๆครับสถานเต้นรำรำวงรองเงงนี่มันคืออะไรมัน นี่เราอยู่ในยุคไหนกันแล้วครับผมยังไม่รู้เลยว่าประเภทไอสถานบันเทิงประเภทนี้มันคืออะไรแล้วมันอยู่ที่ไหนกันบ้างนะครับสถานที่ที่มีอาหารสุราน้ำชา โหโรงน้ำชาที่ผมยังเกิดไม่ทันนะครับท่านประธาน ผมอยู่มา40กว่าปีผมก็ยังไม่เคยเห็นว่าโรงน้ำชามันหน้าตาเป็นยังไง ผมคิดว่าปัญหาพวกนี้มันก็ควรจะต้องมาปรับให้ทันกับยุคสมัยสถานบันเทิงที่เราเห็นทุกวันนี้เนี่ยประเภทมันก็หลากหลายมากๆครับแล้วมันก็มีการหลบเลี่ยงกฎหมายเดิมเพื่อที่จะไม่ต้องขอใบอนุญาตที่จะเป็นสถานบันเทิงแล้วก็ไปเปิดเป็นแบบอื่นแต่สุดท้ายก็ขายเหล้ามีดนตรีอยู่ดีแต่ไม่ต้องขออนุญาตทำแบบนี้ก็ได้นะครับถ้าเราไม่แก้กฎหมายปัญหานี้ก็จะยังไม่หมดไป ปัญหาต่อไปก็คือปัญหาเรื่องโซนนิ่งนะครับ ซึ่งอยู่ในมาตราที่7ของพรบนี้นะครับก็จะมีการระบุว่าใกล้วัดไม่ได้ใกล้ชุมชนใกล้สถานศึกษาไม่ได้แต่ความชัดเจนไม่มีครับไม่รู้ว่าไอ้ใกล้เนี่ยมันคือใกล้ขนาดไหนนะครับสมมุติว่าถ้าเราระบุรัศมีกันนะครับ ผมเอาให้ใกล้วัดใกล้โรงเรียนนะครับเราไม่รู้มีกี่วัดเราไม่รู้มีกี่โรงเรียนผมท้าให้เอา Google Map มาวงเลยครับผมว่าทั้งประเทศเนี่ยเหลือพื้นที่ที่เปิดสถานบริการได้เนี่ยอยู่นิดเดียวครับบางงานอาจจะต้องไปเปิดกลางทุ่งนาครับถึงจะไม่อยู่ใกล้วัดกับสถานบริการถึงจะไปเปิดได้ แต่ถ้าเราไม่ระบุนะครับใครจะเป็นคนบอกครับว่าไอ้คำว่าใกล้ขนาดที่เห็นได้ว่าก่อความเดือดร้อนรำคาญเนี่ย มันใกล้แค่ไหน เพราะในขณะที่บางห้างสรรพสินค้านะครับตั้งอยู่ข้างวัดครับแต่มันมีสถานบันเทิงตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้านั้นนะครับตกลงแค่นั้นมันใกล้พอหรือเปล่าที่จะบอกว่าก่อความเดือดร้อนรำคาญได้เนี่ยแหละครับ มันก็เป็นดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ ที่จะสามารถเรียกรับผลประโยชน์ได้ว่าใกล้50เมตรคุณก็เปิดได้ถ้าคุณจ่ายเงิน ไกลออกมา500เมตรถ้าคุณไม่จ่ายตังค์เขาอาจจะบอกว่าเนี่ยใกล้เกินไปก่อความเดือดร้อนรำคาญได้ผมว่าแค่2เรื่องนี้เราก็รู้แล้วครับว่ากฎหมายมันมีปัญหาและเปิดช่องให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเรียกรับผลประโยชน์จากผู้ประกอบการได้ถ้าเรามีนิยามคำว่าสถานประกอบการที่คล้ายสถานบันเทิงได้เนี่ยผมว่าเราควรกลับมาคุยกันได้แล้วครับว่ากฎหมายมันมีปัญหาแน่นอนคำคำนี้มันไม่ควรจะมีนิยามอยู่ในโลกนี้ครับ อีกปัญหาหนึ่งนะครับ ไอโซนนิ่งเนี่ยผม ก็งงนิดนึงเหมือนกันนะครับไอ้พูดคำว่าใกล้วัดใกล้โรงเรียนเนี่ย ไอ้ในใกล้ชุมชนเนี่ยผมก็เข้าใจได้ว่าบางทีมันก็ก่อมลภาวะทางเสียงได้นะครับแต่ไอ้ใกล้วัดใกล้โรงเรียนเนี่ยผมคิดว่าบางทีเราไปใช้กรอบเรื่องของศีลธรรมแฝงอยู่ในกฎหมายนะครับ ผมยกตัวอย่างก็ถ้าเราจะบอกว่าไม่ให้ใกล้สถานศึกษาเพราะว่ากลัวนักศึกษาไปดื่มเหล้าเนี่ย เราลองไปมองมหาวิทยาลัยระดับโลกครับท่านประธานที่ต่างประเทศ เขามีผับบาร์อยู่ในแคมปัสครับ เขาให้นักศึกษาเนี่ยสามารถดื่มกินกันได้อย่างปลอดภัย ไม่ต้องขับรถออกไปไหนไม่ต้องออกไปไกลๆไกลผู้ไกลคนคุณดื่มกันอย่างรับผิดชอบแล้วก็อยู่ในแคมปัสดูแลกันเองได้ผมคิดว่าเราควรจะคิดมุมกลับให้มันทันกับยุคสมัยได้แล้วครับ อีกประเด็นคือประเด็นที่3นะครับก็คือประเด็นการให้อำนาจกับเจ้าหน้าที่รัฐมากเกินไปแต่ให้อำนาจท้องถิ่นและการมีส่วนร่วมของประชาชนน้อยเกินไปสสหลายท่านก็พูดไปแล้วสสปรเมศสสยอดชายก็พูดไปแล้วนะครับ มันมีสิ่งที่ทับซ้อนกันอยู่ก็อย่างเช่นประกาศคณะปฏิวัติ 2502 นะครับคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ 22/2558 ซึ่งมันก็ยังมีผลบังคับใช้อยู่จนถึงวันนี้นะครับทั้งหมด การให้อำนาจเจ้าหน้าที่ ที่ตำรวจพื้นที่ก็มาลงได้ตำรวจส่วนกลางก็มาลงได้ตำรวจท่องเที่ยวก็ลงได้เจ้าหน้าที่ปกครองก็ลงได้นี่ไม่รู้เจ้าของสถานบริการเนี่ยเขาจ่ายส่วยไม่รู้กี่ต่อต่อกี่ต่อไม่รู้ต้องจ่ายกี่หน่วยงานครับ และเจ้าหน้าที่ก็มีอำนาจที่จะเข้าไปเมื่อไหร่ก็ได้แต่ท้องถิ่นกลับมีอำนาจน้อยมากๆที่จะกำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆเพื่อให้เหมาะกับบริบทของพื้นที่ตัวเองประชาชนมีส่วนร่วมน้อยมากๆในการสะท้อนผลกระทบของพวกเขาเพื่อร่วมกำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆร่วมกัน แต่ทั้งหมดนี้ครับแน่นอนว่าสถานบันเทิงเนี่ยก็มีผลกระทบในเชิงลบ ทั้งในเรื่องเราก็ต้องยอมรับกันว่ามีกรณีเมาแล้วขับเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากซึ่งผมก็คิดว่ามันต้องแก้ปัญหาที่จุดอื่น คู่ขนานกันไปนะครับสถานประกอบการหลายๆที่คุยกับผมก็บอกว่าเขายินดีมากเลยถ้าจะบอกว่าถ้าลูกค้าเมาเราห้ามเสิร์ฟ หรือถ้ามีการทะเลาะเบาะแว้งกันก็คือยกออกไปเลยครับแล้วก็แจ้งตำรวจมาจับได้เลยผมคิดว่ามันก็สามารถทำงานร่วมกันได้ระหว่างกฎหมายกับผู้ประกอบการที่จะทำงานร่วมกันนะครับแล้วก็รณรงค์การดื่มอย่างรับผิดชอบซึ่งผมคิดว่าทั่วโลกเนี่ยเขาก็ไปในทางนั้นกันแล้วและแน่นอนนะครับมลภาวะทางเสียงแล้วก็ความปลอดภัยของอาคารเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีกฎเกณฑ์ต่างๆอย่างเคร่งครัด สุดท้ายนี่ครับท่านประธาน ผมคิดว่าเราต้องมาพูดคุยกันได้แล้วว่า สถานบริการเนี่ยไม่ใช่ธุรกิจสีเทาเรามี กฎหมายที่เรียกว่าพรบสถานบริการแปลว่าเราอนุญาตให้เขาทำธุรกิจตามกฎหมายตามที่ทางรัฐเนี่ยได้ควบคุมฉะนั้นเขาเป็นผู้ประกอบการสุจริตเขาไม่ใช่ธุรกิจสีเทานะครับ ในสถานบริการต่างๆมีทั้ง ความฝันของนักดนตรีหลายๆคนที่อยากจะเข้าวงการบันเทิงแต่อาจจะต้องใช้สถานบันเทิงยามค่ำคืนเหล่านี้นะครับที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตของพวกเขาไปได้ถ้าไม่มีสถานบริการเหล่านี้เราไม่มีทางได้เห็นวงดนตรีดังๆที่เราเสพดนตรีเขาอย่างบันเทิงในทุกวันนี้ได้อย่างแน่นอนมันยังมีอาชีพ ที่เขาสามารถสร้างได้มีพนักงานเสิร์ฟมีแม่ครัวต่างๆที่เขาฝันอยากที่จะส่ง เงินไปให้ครอบครัวของเขาที่ต่างจังหวัดที่จะสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างสุขสบายเขาก็คือส่วนหนึ่งที่ขับเคลื่อนสังคมขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศนี้ไม่ต่างจากอาชีพอื่นๆเช่นกัน ดังนั้นผมก็ขอ สนับสนุนที่จะตั้งกรรมาธิการนี้เพื่อแก้กฎหมายให้การดำเนินธุรกิจของพวกเขาเหล่านี้สามารถเป็นไปได้อย่างราบรื่นมากยิ่งขึ้นและอยู่ร่วมกันกับสังคมได้อย่างยั่งยืนครับขอบคุณท่านประธานครับ